สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิธีการตัดก้านกุญแจเป็น Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยเราจะใช้เครื่อง Condor XC Mini Pro นะครับ เราไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่กุญแจรถนะครับ เลือกแบรนด์นะครับ เลือกไปที่ Honda นะครับ จากนั้นเลือกกุญแจว่างทั้งหมดนะครับ เราเลือกเป็นโปรแกรม เอส วาย นะครับ ก้านกุญแจรุ่นนี้นะครับ ข้อแตกต่างจาก Honda รุ่นอื่นๆก็คือก้านหน้า A กับหน้า B จะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเครื่องตัดกุญแจอ่า Condor XC Mini นะครับ สามารถอ่านได้ทั้งสองหน้าแล้วก็ตัดในทีเดียวได้นะครับ ต่างกับรุ่นอื่นนะครับ ต้องอ่านหน้าหนึ่งตัดหน้าหนึ่ง อ่า อย่างอันเนี้ยเป็นด้าน A นะครับ มุม มุมปลายตรงนี้ก็จะตวัดขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาอ่านหน้า A ก่อน แล้วเราอ่านหน้า B แล้วเราจะมาตัดให้ดูนะครับ เครื่องบอกว่า แคม เอ็ม ห้า ด้าน A ตำแหน่งสามนะครับ เอ็ม ห้า ด้าน A ตำแหน่งสามครับ กดถอดรหัสกุญแจครับ ครับ อันนี้คืออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาอ่านด้าน B นะครับ เห็นแถบ นี้ไหมครับ อันนี้คือด้าน A ต่อไปเราจะอ่านด้าน B นะครับ กดด้าน B ปุ๊บ เราเทียบดูเป็นปลายมุมนี้นะครับ เครื่องบอกว่าให้เราใส่แคม เอ็ม ห้า ด้าน A ตำแหน่งสามเหมือนกันนะครับ อ่ะ เราจะมาอ่านกันนะครับ แคม เอ็ม ห้า ด้าน A ตำแหน่งสามนะครับ กดถอดรหัสกุญแจครับ ความสามารถของเครื่องรุ่นนี้ก็คือเวลาเขาอ่านเขาจะ memory ไว้ไว้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมา อ่านอีกทีหนึ่งครับ ถอดรหัสเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เราต่อไปเราจะมาตัดกันนะครับ เราจะตัด ด้าน A ก่อนนะครับ ให้เรากดไปที่ด้าน A ปึ๊บ เราใส่กุญแจด้าน A เข้าไปนะครับ ด้าน A คือด้านนี้ นะครับ ใส่ตำแหน่งเดิมเหมือนกันครับ เส้นสาม ด้าน A ตำแหน่งสามครับ กด เริ่มตัดนะครับ ตัดครับ เครื่องบอกว่าให้ใช้ดอกตัด หนึ่งจุดห้า แต่ในตอนนี้เราเป็น สอง มิล แต่ใช้ด้วยกันได้นะครับ พอเราตัดด้าน A เสร็จแล้วเราก็ให้เราไปที่ด้าน B ต่อเลยนะครับ กดด้าน B นะครับ ข้อแนะนำนะครับ ทุกครั้งที่เวลาเรา ตัดกุญแจเสร็จแล้วนะครับ เราควรทำความสะอาด ด้าน ตรงแท่นนะครับ เพื่อเวลาเซ็นเซอร์อ่านเราจะได้ไม่โดนเศษทำให้เกิดค่าผิดเพี้ยนนะครับ จากนั้นเรามาวางหน้า B นะครับ ตำแหน่งสามเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเรามาเริ่มตัดนะครับ ตัดครับ โอเค ตัดกุญแจเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบไขกันดูนะครับ ว่าไขได้ไหม นะครับ ประตูล็อกอยู่นะครับ เสียบ ล็อกนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคใช้ได้นะครับ